สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะขอนำเสนอเมนูไก่ย่างสร้างอาชีพนะครับสำหรับใครที่คิดไม่ออกว่าไม่รู้จะทำอะไรในช่วงนี้นะครับ ไก่ย่างเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่ซื้อง่ายขายคล่อง ใครๆก็ทานนะครับ ทานกับข้าวเหนียวหรือส้มตำก็ได้นะครับ สูตรนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ต่อไปเป็นการเตรียมส่วนผสมนะครับ สูตรนี้เราใช้ปีกไก่หนึ่งกิโลกรัมล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ รากผักชีสองราก กระเทียมห้ากลีบ พริกไทยเม็ดหนึ่งช้อนชาโขลกรวมกันนะครับ น้ำตาลปี๊บสามช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวห้าช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำครึ่งช้อนชาครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นการหมักไก่นะครับ เรานำรากผักชีกระเทียมพริกไทยที่เราโขลกไว้นะครับ ใส่อ่างผสมครับ จากนั้นใส่น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว น้ำตาลปี๊บ ซอสหอยนางรม ผงปรุงรส แล้วก็ซีอิ๊วดำนะครับ เพิ่มสีสันนะครับ จากนั้นเราก็ขยำทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ พอเข้ากันดีแล้วนะครับ เรานำไก่ที่เราล้างทำความสะอาดแล้วนะครับ เราจะบั้งตรงปีกกลางด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ส่วนผสมเนี่ยมันแทรกซึมเข้าไปในเนื้อได้ดีขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็นำไก่มาขยำกับน้ำซอสที่เราหมักไว้เลยนะครับ ขยำแรงๆเลยนะครับ ให้น้ำซอสเนี่ยมันแทรกซึมเข้าไปในเนื้อไก่นะครับ จากนั้นเราก็เอาไปหมักทิ้งไว้ในตู้เย็นนะครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ พอครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ เรานำมาเสียบไม้นะครับ ไม้เสียบที่เราใช้นะครับ เราต้องเอาไปแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ เพื่อเวลาที่เราเอาไปปิ้งเนี่ยไม้มันก็จะไม่ไหม้นะครับ จากนั้นเราก็เสียบจากโคนปีกนะครับ ไปที่ปลายปีกแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปก่อเตาถ่านนะครับ เตาถ่านนะครับ จะต้องใช้ไฟอ่อนๆนะครับ แล้วก็ใช้ขี้เถ้ากลบด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มีเปลวไฟนะครับ เปลวไฟจะทำให้ไก่เราดำนะครับ แล้วก็ดูไม่น่าทานนะครับ จากนั้นเราก็นำไก่ลงไปปิ้งได้เลยนะครับ พอเรากลับด้านนะครับ เราก็เอาน้ำซอสที่เราหมักไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ เอามาทาที่ตัวไก่ด้วยนะครับ จะทำให้มันเพิ่มรสชาตินะครับ แล้วก็ทำให้สีสันนะมันสวยแล้วก็น่าทานด้วยนะครับ สูตรนี้เราไม่ต้องใส่สีเลยนะครับ ใช้สีจากธรรมชาติของซอส ก็ทำให้สวยน่าทานได้เหมือนกันนะครับ แบบนี้นะครับ พอกลับด้านนะครับ เราก็เอาซอสทานะครับ ปิ้งไปกลับไปกลับมาเรื่อยๆนะครับ จนไก่สุกเลยนะครับ ที่สำคัญก็คือการคุมไฟนี่แหละครับ พยายามอย่าให้มีเปลวไฟ แล้วก็พยายามอย่าให้ถ่านเนี่ยมันร้อนเกินไปนะครับ ถ้าร้อนเกินไปเราต้องเอาขี้เถ้ากลบนะครับ ไม่งั้นเนี่ยไก่จะไหม้ แล้วเวลาย่างออกมาแล้วสีก็จะไม่สวยนะครับ ค่อยๆย่างไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะครับ ใช้เวลานานสักนิดนึงนะครับ ย่างจนไก่สุกทั้งสองด้านนะครับ หรือว่าใช้ปลายมีดลองจิ้มดูก็ได้นะครับ ถ้าทะลุแล้วก็แสดงว่าสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จัดจานเสิร์ฟได้เลยนะครับ ไก่ย่างหอมๆนะครับ ทานคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ หรือว่าจะทานกับส้มตำก็ได้นะครับ เป็นเมนูที่ซื้อง่ายขายคล่องนะครับ ทำง่ายแล้วก็ขายดีด้วยนะครับ สูตรนี้รสชาติกลมกล่อมนะครับ มีหวานมีเค็มพอดีมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ